Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะวันนี้เดี๋ยวผมมีข่าวของ Ethereum นะครับข่าวของ Bitcoin แล้วก็ข่าวของตัว Floki ข่าวสารรอบโลกมาฝากกันอีกแล้วนะโดยเฉพาะวันนี้นะครับหลังจากที่ Ethereum เนาะก็ได้มีการ approve แล้วก็อนุมัติไปถูกไหมอ่ะเราก็คาดการณ์แล้วว่าต้องอนุมัติแน่ๆนะครับหลังจากนั้นครับตลาดก็ ทำการเขียวไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมาแดงแล้วซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเก็บก็คงจะหาเวลาหรือว่าคงจะหาจังหวะเข้าเก็บถูกไหมครับเพราะว่าแดงทุกตัวเลยแม้กระทั่งในส่วนของเจ้า Bitcoin เองนะครับหรือว่าเจ้า Ethereum เองก็แดงเหมือนกันยกเว้นเจ้า XRP ที่บวกขึ้นมาเมื่อกี้ครับจริงๆแล้วก็แดงนะประมาณ 0.6% นะครับซึ่งราคาของเจ้า Bitcoin นะครับก็ตอนนี้ก็ลงมาที่ 67,500 ถูกไหมและก็ราคาของเจ้า Ethereum เองเนี่ยก็ขึ้นไปประมาณ 3,900 ครับตอนนี้ก็ลงมา 3,700 เหมือนกันแต่สังเกตดูให้ดีครับว่าเจ้า Ethereum จุดนี้นะครับมันคล้ายๆกับจุดที่ Bitcoin เราลังเลเหมือนตอนนั้นที่เราสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมแบบว่า ราคามันขึ้นมาใกล้เคียงกันแล้วก็ลงไปใกล้เคียงกันเนาะซึ่งก็ตลาดก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะขึ้นดีหรือจะลงดีนะครับคล้ายๆกับเจ้า Bitcoin ตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับตอนนั้นเราก็แบบว่าโอเคน่าจะทรงแบบนี้น่าจะขึ้นต่อถูกไหมและเขาก็ขึ้นจริงๆนะซึ่งทีนี้นะครับเจ้า Ethereum เนี่ย SEC เขาก็ได้ approve หรือว่าอนุมัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมแต่ทำไมราคามันถึงยังไม่ไปถูกไหมครับจริงๆแล้วการ approve ครั้งนี้นะครับมันเป็นการ approve ขั้นต้นเนาะกระบวนการมันยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวแบบฟอร์มที่ทางกองต่างๆได้ยื่นไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า 19B-4 ถูกไหมครับแต่ก็ยังเหลือเอกสารอีกอันหนึ่งก็คือเจ้า S1 เจ้า S1 คืออะไรเจ้า S1 คือเอกสารที่อนุมัติให้สามารถทำการซื้อขายได้นะครับแต่ก็กระบวนการนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆคือ1อาทิตย์อย่างมากสุดก็คือ1เดือนเนาะถึงจะทำการเสร็จสิ้นกระบวนการไปจนถึงการออกเอกสารตัวสุดท้ายคือเจ้า S1 ได้เหมือนกับเจ้า Bitcoin นั่นแหละครับ ทีนี้ถึงจะเริ่มทำการซื้อขายได้เนาะ ซึ่งการที่ราคา Ethereum ครับหลังจากมีการอนุมัติ Spot Ethereum ETF แล้วเนี่ยราคาจะลงมาก็ไม่แปลกเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีตัวอย่างเจ้า Bitcoin ถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าตรงนี้ครับ Bitcoin อนุมัติเมื่อประมาณวันที่ 11 นะครับเดือนมกราปีนี้ถูกไหมครับหลังจากนั้นครับพออนุมัติปุ๊บราคาก็ร่วงลงมาเลยร่วงลงมายาวๆมาประมาณ 13 วันถูกไหมพอมา 13 วันปุ๊บนะครับราคาถึงจะค่อยๆไต่ขึ้นก็ราวเกือบ2อาทิตย์ครับและพอเขาลงมาได้นะครับประมาณ2อาทิตย์ถูกไหมครับหลังจากนั้นค่อยๆไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปเรื่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยนะครับจนมาถึงจุด all time high ที่ 3,717 จุดนี้นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ 50 วันครับเกือบ 2 เดือนเลยนะที่ราคาเขาถึงจะไป all time high ได้ แล้วตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ Ethereum หลังจากอนุมัตินะครับราคาของเขาก็ได้ลดลงมาคือแดงลงมาเองครับหลังจากนี้นะครับ Ethereum จะใช้เวลาในการลดลงมาประมาณ 15 วันหรือ 2 อาทิตย์เหมือน Bitcoin ไหม แล้วหลังจากนั้นครับต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะไปถึง all time high อาจจะใช้เวลา 50 วันเท่ากับ Bitcoin ไหมหรือมากกว่าหรือน้อยกว่า 50 วัน แต่ก็เป็นร่องรอยที่รุ่นพี่ได้เดินเอาไว้เนาะรุ่นน้องจะเดินตามรุ่นพี่ แล้วก็จะใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะสามารถ all time high ได้กี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น 6,000 ไหมหรือ 6,500 อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะไปถึงแค่ไหนเนาะ แต่ก็คิดว่า cycle ของตัว Ethereum เนี่ยก็คงจะเหมือนกับ Bitcoin หรือไม่เพราะว่ารุ่นพี่อ่ะเขาทำให้เห็นแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเหรียญคริปโตเนี่ยก็จะเดินตามรอยกันแบบว่าเป็นรอยเท้าทางเดินถึงแม้อาจจะไม่เป๊ะแต่ก็คลับคล้ายคลับคลาสามารถที่จะประมาณคาดการณ์ได้เป็นบางส่วนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้หลาย ๆ เจ้าก็ได้ทำการเข้าไปจดในส่วนของตัว DTCC แล้วนะ เพราะว่าตัวของ Spot Ethereum ETF ของ BlackRock เองเนี่ยก็ได้เข้าไปจดในส่วนของตัว DTCC ภายใต้สัญลักษณ์ตัว ETHA นะครับอันนี้ก็คือของ BlackRock นะตอนนั้นก็มีในส่วนของตัว 1X แล้วก็มีในส่วนของตัว Grayscale นะ ก็ทยอยทยอยเข้ามานะเหมือนกับตัว Bitcoin เลย และก่อนที่จะไปข่าวอื่นนะ ผมขอแวะมาที่ Bitcoin Flow Spot ETF เนาะเพราะว่าตอนนี้ BlackRock ก็ซื้อเข้ามาที่ 89 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Grayscale ขายออกไปที่ 13.7 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยรวมแล้วบวกมาที่หลักร้อย ล้านดอลลาร์เหมือนเดิมนะ ก็คือว่ายังอยู่ในหลักร้อยล้านอยู่ ก็ถือว่าสบายใจทำไมผมถึงพูดตรงนี้ เพราะว่าตอนที่ตลาดมันแดงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในหลักร้อยล้านได้อยู่ หมายความว่าอาจที่จะแดงไม่มากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าลดลงมาต่ำกว่าหลักร้อยล้านแล้วเนี่ย คือเม็ดเงินเข้าประมาณ 50 ล้าน 25 ล้านประมาณนี้คือโอเค วันนั้นอาจตลาดอาจจะแดงได้มากๆนะ อาจจะลงไปประมาณ 15% 20%สำหรับเจ้าเหรียญมีมหรือประมาณ 10%สำหรับเจ้าเหรียญเอาคอยพวกโซโลนาอะไรพวกนี้ได้เลยนะ แต่นี้ยังอยู่หลักร้อยล้านอยู่ก็ถือว่าสบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวสภาผู้แทนราษฎรครับได้ผ่านร่างกฎหมายห้ามนะครับ Federal Reserve สร้างสกุลเงินดิจิตอลของธนาคารกลาง หรือว่าเจ้าตัว CBDC เนอะเพราะเขากังวลเกี่ยวกับการสอดแนม การจำกัดการใช้นะครับ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวในการทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ก็เลย ห้ามนะครับห้ามผ่านก็คือไม่ผ่านแล้วนะ ส่วนการผ่านร่างกฎหมายนี้จะถูกนำไปพิจารณานำไปใช้ยังไง เราก็ต้องรอติดตามกันในภายภาคหน้าเนาะและพอทันทีที่ Spot Ethereum ETF ได้รับการอนุมัติเนาะมันก็ทำให้เหรียญเอาคอยต่างๆเนี่ยหลุดกรอบออกมาจาก หลักทรัพย์เนาะอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้นะครับตัว Coinbase ก็ได้ประกาศข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวนิวยอร์กนะเพราะว่าตอนนี้เขากลับมาให้บริการนะครับ XRP บน Coinbase บนเว็บไซต์บนแอปพลิเคชันของ Android หรือ iOS เนี่ยสำหรับชาวนิวยอร์กนะก็ถือว่าโอเคพอมีความชัดเจนแบบนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะการันตีได้แล้วว่าโอเคมันค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะชัดเจนนะก็เลยเอาตัว XRP เข้าไปนั่นเองครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับตอนนี้ Coinbase ก็ได้ทำการแสดงรายการเจ้า Floki นะครับอันนี้คืออนาคตของเขาเนี่ยไปเรื่อยๆจริงๆสำหรับเจ้า Floki นะครับซึ่ง Coinbase นี่ก็เป็นกระดานแลกเปลี่ยนที่คนใช้เยอะมากนะหลักร้อยล้านขึ้นเลยนะและไม่ใช่แค่เจ้า Floki เท่านั้นนะครับ Coinbase เขาก็ได้แสดงรายการอื่นอีกเขาบอกว่าโดยตามรายงานของเจ้าตัว Coinbase ครับ International Exchange เนาะเขาบอกว่า Coinbase เนี่ยทำการเพิ่มการสนับสนุนอนาคตถาวรของเจ้า Bonk Floki Shiba นะครับบน Coinbase เนาะ แล้วก็จะทำการเริ่มซื้อขายได้เวลาประมาณ 9.30 น UTC วันที่ 30 พฤษภาคือสิ้นเดือนนี้เองครับโอ้โห พอเจ้าเหรียญมีมพวกนี้ได้รับการสนับสนุนจากตัว Coinbase International Exchange เนี่ยก็ถือว่าอนาคตที่จะไปได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นครับเจ้า Floki Bonk หรือว่า Shiba เองนี่ก็น่าจับตาไม่แพ้กันเนาะก็ถือว่าช่วงนี้นะครับตลาดเปิดเนาะกฎหมายเริ่มชัดเจนนะครับแล้วก็การยอมรับส่วนของคริปโตก็เริ่มขยายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับผู้ให้บริการเองเนี่ยก็ต้องเอาเหรียญที่มีความนิยมนะเข้าไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสในการทำกำไรค่าธรรมเนียมเพราะว่าเหรียญพวกนี้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเทรดเยอะอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าว้าว สำหรับเจ้าเหรียญมีมพวกนี้เลยนะข่าวต่อมาครับเจ้าคาโบสึนะครับสุนัขมีมจาก Dogecoin และก็ชิบะอินุเนาะก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งเหรียญมีมเนาะเพราะว่าอยู่มาอายุ 18 ปีนะก็ตายจากไปเนาะสำหรับเจ้าต้นแบบตำนานเหรียญมีมอย่างเจ้าตัว Dogecoin หรือตัวชิบะอินุเหรียญหมานั่นเองเนาะต่อมานะครับผู้ก่อตั้ง Dogecoin นะครับแหวกกระแสเชื่อว่าตัว Ethereum เนี่ยจะทะยานพุ่งไปแตะ 100,000 ดอลลาร์นะครับอะไรคือเหตุผลเนาะซึ่งสิ่งที่เขาบอกเนี่ยคุณบิลลี่มาคัตผู้ที่ร่วมก่อตั้งเตา Dogecoin ทำนายว่าราคา Ethereum เนี่ยจะพุ่งอย่างน่าตกใจเนาะอีกครั้งนะครับและเขาก็ได้บอกเป็นในๆว่าเขาก็ลงทุนในส่วนของเจ้า Ethereum เนี่ยอย่างหนักเหมือนกันเนาะซึ่งถ้าเกิดว่า Ethereum เนี่ยพุ่งทะยานไป 100,000 ดอลลาร์นะเขาก็ได้คาดการณ์แล้วก็สร้างความฮือฮาบน X อีกครั้งนะเพราะว่าเขาออกมาโพสต์บน X เนาะกลัวว่าราคา Ethereum เนี่ยอาจจะพุ่งไปสูงถึง 100,000 ดอลลาร์และเขาก็ยังกล่าวอีกตลกว่าถ้าเกิดว่ามันไปถึงราคานั้นจริงๆเนี่ยเขาจะได้ซื้อบ้านในส่วนของลอสแองเจลิสสักทีนะครับก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ของคุณบิลลี่มาคัสเนาะซึ่งสิ่งนี้เองก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าถ้าหากว่านะครับมูลค่าของ Ethereum ไปแตะที่ 100,000 ดอลลาร์ได้จริงๆนะจะส่งผลให้ Market Cap มีมูลค่าสูงถึง 12 ล้านล้านดอลลาร์โดยคำนวณจากปริมาณเหรียญที่หมุนเวียนอยู่ในปัจจุบันนะซึ่งผลให้ Ethereum เนี่ยขึ้นแท่นเป็นทรัพย์สินครับที่มี Market Cap สูงกว่ามูลค่าบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกเสียอีกนะ ซึ่งก็ต้องมาดูกันครับว่าหลังจากนี้ถ้า Ethereum ไป 100,000 ดอลลาร์เนี่ย Bitcoin จะไปเท่าไหร่เนาะและก็เอาคอยต่างๆเนี่ยจะ Market Cap ขยายขนาดไหน เพราะว่าถ้า Ethereum ไปน้องๆเอาคอยเล็กๆก็ไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวพวกเจ้าเหรียญมีมอะไรพวกนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะตามรุ่นพี่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะบวกแรงด้วยนะ ซึ่งการที่ตลาดจะปั๊มหลังจากนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหมครับ เพราะว่าตัว indicator ต่างๆ หลาย ๆ ตัวก็ส่งผลแบบเดียวกับตัว Bitcoin ที่อนุมัติ spot Bitcoin ETF เลยนะ ตอนนั้นถูกไหมครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ตัวของ Tether ก็ได้ปริ้นเงินออกมาประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเมื่อวานก็ได้มีการปริ้นออกมาอีก 1,000 ล้านดอลลาร์บนเครือข่ายของ Ethereum เนาะ เพราะว่าการปริ้นเงินแบบนี้แสดงว่ามันกำลังจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาอีกประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์ เพราะว่าการจะซื้อคริปโตก็ต้องใช้ในส่วนของตัว stablecoin ในการซื้อถูกไหมครับ นั่นหมายความเม็ดเงินจะไหลเข้ามาอีก 1,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย ก็เป็นข่าวที่ดีถูกไหมครับ และที่สำคัญก็เข้าใกล้ในส่วนของการเลือกตั้งนะครับ ประธานาธิบดีของอเมริกาแล้วนะ ก็คงจะมีการปั๊มราคาในส่วนของเศรษฐกิจของอเมริกา ในส่วนของการลงทุนหรือว่าในส่วนของโลกคริปโตก็เป็นได้นะะเพราะว่าทุกๆ ครั้งเขาก็ปั๊มเขาก็อัดฉีดเงินอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ